คุณคิดว่าตัวเองรู้จักฝุ่น PM สองจุดห้า ดีพอแล้วหรือยัง สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องรู้แล้วเหยียบไว้ ช่องที่จะพาคุณผู้ชมไปท่องโลกกว้าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรู้ ความลับ หรือเรื่องที่คุณยังไม่เคยรู้มาก่อน ใน อี พี นี้แอดจะขอพาทุกคนไปเจาะลึกกับเจ้าฝุ่น PM สองจุดห้า ว่ามันคืออะไร อันตรายแค่ไหน มีผลกระทบต่อร่างกายอย่างไรบ้าง และที่สำคัญเราจะป้องกันมันได้โดยวิธีใดบ้าง มาค่ะ อย่ามัวเสียเวลา ตามแอดไปดูกันเลยดีกว่า ถ้าถามว่า PM สองจุดห้า คืออะไร PM สองจุดห้า ก็คือฝุ่นที่มีละอองขนาดเล็กไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอนค่ะ แต่ถ้าจะเปรียบเทียบกันให้เห็นชัดๆ ก็คือ PM สองจุดห้า มีขนาดประมาณหนึ่งใน ยี่สิบห้า ส่วน ของเส้นผ่านศูนย์กลางเส้นผมมนุษย์นั่นเองค่ะ มันเล็กซะจนขนจมูกของมนุษย์เราที่มีหน้าที่กรองฝุ่นนั้นไม่สามารถกรองได้เลยละค่ะ นั่นจึงทำให้ PM สองจุดห้า แพร่กระจายเข้าสู่ทางเดินหายใจ กระแสเลือด และเข้าสู่อวัยวะอื่นๆในร่างกายได้ด้วย ถือว่าอันตรายมากเลยนะคะ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรล่ะ ว่าร่างกายของเราได้รับ PM สองจุดห้า เข้าไปแล้ว ส่วนใหญ่อาการที่จะเห็นได้อย่างชัดเจน ก็เป็นพวกระบบทางเดินหายใจนี่แหละค่ะ บางคนอาจจะหายใจติดขัด มีอาการจาม ไอ เจ็บคอบ้างก็มีค่ะ คำถามต่อมาคือฝุ่น PM สองจุดห้า เกิดจากอะไรได้บ้าง ถ้าเอาใกล้ๆตัวเราก่อน ก็นี่เลยค่ะ ยานพาหนะ โรงงานอุตสาหกรรม ควันบุหรี่ การเผาเศษพืชและขยะก็ใช่ทั้งหมดเลยค่ะ
Nope.
แต่สิ่งเหล่านี้มันไม่ได้มีแต่ในประเทศไทยของเราเพียงอย่างเดียวนะคะ เพราะประเทศเพื่อนบ้านเองก็มีการทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ด้วยเช่นกัน เมื่อลมพัดมาฝุ่นละอองพวกนี้ก็มาตามลมนี่แหละค่ะ แต่บังเอิญว่าก่อนหน้านี้ประเทศไทยเนี่ยเจอกับสภาพอากาศที่ปิด และมีกระแสลมต่ำมาก ฝุ่นละอองเหล่านี้ก็เลยไม่ไปไหนสักที ณ ตอนนั้นเนี่ยถ้าใครจำได้ เรามองไม่เห็นยอดตึกสูงๆเลยละค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ในกรุงเทพมหานครเพียงจังหวัดเดียวนะคะ ก็เรียกได้ว่าเกือบทุกจังหวัดในประเทศไทย ก็โดนผลกระทบจาก PM สองจุดห้า นี้หมดเลย โดยเฉพาะทางภาคเหนือของเรา ค่าฝุ่นละอองเกินกว่ามาตรฐานไปมากเลยละค่ะ โดยค่ามาตรฐานคือไม่ควรเกิน ห้าสิบ ไมโครกรัม ต่อลูกบาศก์เมตร ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เรามาดูผลกระทบที่ฝุ่นพวกนี้มันทำลายสุขภาพของเรากันดีกว่าค่ะ อาการที่เห็นได้ชัดก็คือ การไอ จาม หรือใครที่เป็นภูมิแพ้ฝุ่นอยู่แล้ว จะยิ่งถูกกระตุ้นให้เกิดอาการมากขึ้นไปอีก หรือบางคนอาจจะเกิดโรคทางเดินหายใจเรื้อรัง หรือทำให้มีปัญหาโรคที่เกี่ยวกับปอดได้เลยล่ะค่ะ หรือบางคนอาจจะแสดงอาการทางผิวหนังก็มีนะคะ ยกตัวอย่างเช่น มีผื่นคันตามตัว ปวดแสบปวดร้อน มีอาการระคายเคือง เป็นลมพิษ ถ้าเป็นหนักมากๆ อาจเกิดลมพิษบริเวณใบหน้า ข้อพับ ขาหนีบได้ค่ะ ถ้าใครที่พอจะเลี่ยงได้ ก็ใช้วิธีเลี่ยงเอาดีกว่านะคะ แต่ก็อีกนั่นแหละ ใครมันจะไปเลี่ยงการเจอฝุ่นละอองได้ตลอด จริงไหมคะ งั้นถ้าเลี่ยงไม่ได้ เราก็ต้องรู้จักป้องกันค่ะ อันดับแรกใส่เสื้อผ้าให้มิดชิด ถ้าใส่หน้ากากอนามัยทั่วไปแบบสองชั้นได้ก็จะดีมากๆเลยค่ะ ถ้าใครพอจะมีกำลังสักหน่อย ก็นี่เลยค่ะ หน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า ใครที่ต้องทำงานกลางแจ้ง ควรเปลี่ยนหน้ากากอนามัยระหว่างวันด้วยนะคะ ส่วนใครที่ใช้ชีวิตอยู่ในอาคารหรือในห้องปิด เครื่องฟอกอากาศก็ช่วยได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ถึงตอนนี้ปัญหาฝุ่นละอองจะดีขึ้นมาบ้างแล้ว แต่ก็อย่าชะล่าใจไปค่ะ เพราะมันยังคงอยู่รอบๆตัวเรา ในแบบที่เรามองเห็นไม่ได้ด้วยตาเปล่านะคะ ยังไงทุกคนก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เพราะมันอาจจะไม่ได้เจ็บป่วยทันทีในวันนี้ แต่บางครั้งการเจ็บป่วยมันก็ส่งผลระยะยาวด้วยค่ะ วันนี้แอดและทีมงานก็ต้องขอลาไปก่อน ใครที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดและทีมงานด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไป สวัสดีค่ะ